เคยสังเกตกันไหมครับว่าหลาย ๆ องค์กรนะครับพยายามที่จะรับพนักงานเก่ง ๆ มา แต่พนักงานไม่มาครับ สมมุติว่าเราอยากได้พนักงานเก่ง ๆ เนี่ยเราจะทำยังไงให้เขามาสมัครงานกับเราครับ บางทีตั้งเงินเดือนก็แล้วบอกสวัสดิการก็แล้วเขาก็ยังไม่มาครับ แล้วเราก็มาบอกว่าจริง ๆ ทุกวันนี้มันไม่ค่อยมีคนเก่ง ๆ เลยนะครับที่มาสมัครงาน จริง ๆ แล้วครับคนเก่ง ๆ อยู่ทุกที่ครับ แต่ปัญหาก็คือหลายครั้งสังคมบ้านเราบริบทบ้านเราคนเก่ง ๆ อยู่ไม่ได้ เวลาน้องใหม่มานะครับเก่งๆเสนอไอเดียพี่ครับผมว่าที่พี่บอกเนี่ยมันไม่ดีเลยนะครับทำแบบนี้ดีกว่าบางทีครับไม่พอใจครับไอ้นี่ไม่โตแน่นอนครับยิ่งเป็นในหน่วยงานองค์กรใหญ่ๆอันนี้นี่แทบจะไม่ได้เลื่อนขั้นเลยนะครับแต่คำถามคือเวลาเราพูดถึงบริษัทระดับโลกครับคนเหล่านี้ครับคือคนที่จะเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดนะครับที่สำคัญคือองค์กรเขามองว่าเขาเติบโตด้วยคนเหล่านี้นี่แหละเหมือนอย่างเช่น Google ครับเขาบอกว่าการจ้างงานที่ดีคือต้องจ้างคนที่เก่งกว่าคุณคือถ้าคุณเป็น A player นะครับหรือว่าผู้เล่นเกรด A ครับคุณต้องจ้างคนที่เป็น A plus player หรือคนที่เก่งกว่าคุณและวิธีจ้างคนเหล่านี้เป็นยังไงทำยังไงให้คนเก่งๆเหล่านี้อยากมาทำงานกับคุณวันนี้จะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผม NopPongsatorn นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจเพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับแต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆแล้วก็มุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะนะครับดังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องดีถ้าเราสามารถเรียนรู้แล้วก็ถอดบทเรียนจากเขาได้ ในหลายตอนก่อนหน้านี้นะครับผมเคยเล่าให้ฟังไปว่า Google เองเนี่ยครับมีกฎของ HR นะครับว่าพนักงานสามารถที่จะไม่ต้องเข้างานตรงเวลาได้มาสายได้ไม่ต้องตอกบัตรที่สำคัญครับอนุญาตให้พนักงานนอนในเวลาทำงานได้เหตุผลเป็นเพราะอะไรถ้าใครอยากรู้และยังไม่ได้ฟังจบคลิปนี้อย่าลืมไปฟังกันได้ก่อนไปฟังนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆและเรื่องราวของการบริหารที่น่าสนใจจากองค์กรระดับโลกที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังทุกวันครับวันนี้ครับมาต่อกันเรื่องการบริหารคนของ Google นะครับเรื่องนี้มาจากหนังสือที่ Laszlo Block ครับเป็นคนที่อยู่ในแผนก HR ของ Google นะครับก็คือคอยดูแลเรื่องของการจ้างงานพนักงานแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังครับว่า Google เนี่ยมีกลยุทธ์ในการเลือกคนยังไงทำไมถึงเป็นองค์กรที่เป็นองค์กรชั้นนำระดับโลกได้หนึ่งในบทที่ผมชอบมากๆนะครับนั่นก็คือการคัดเลือกพนักงานใหม่ของ Google ครับ Google มีกฎการคัดเลือกพนักงานใหม่อยู่ว่า A player must hire A plus player หรือแปลเป็นภาษาไทยนั้นก็คือสมมุติว่าคุณเนี่ยคือผู้เล่นนะครับเกรด A ก็คือผู้เล่นที่เก่งมากนะครับคุณจะต้องจ้างคนที่เก่งกว่าคุณเสมอนั่นก็คือเกรด A บวกคำถามคือถ้าคุณฟังดูตอนนี้ครับมันฟังดู make sense ใช่ไหมครับเราก็ต้องจ้างคนเก่งมาทำงานอยู่แล้วแต่นึกอารมณ์ดูนะครับในความเป็นจริงสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับหลายๆองค์กรครับโดยเฉพาะหลายๆองค์กรในประเทศไทยนะครับสมมติวันนี้มีลูกน้องครับเข้ามาสมัครงานนะครับเข้ามาทำงานใหม่วันแรกแล้วมาถึงครับเราสั่งให้ทำโน่นทำนี่แต่ลูกน้องคนนี้ครับเขาบอกว่าเอ้ยพี่ผมว่าสิ่งที่พี่สั่งเนี่ยมันคงดีนะครับแต่ผมคิดว่ามันจะดีกว่าถ้าสมมุติว่าเราทำอย่างงู้นอย่างนี้แทน สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับรุ่นน้องคนนี้คืออะไรครับรุ่นพี่คนนี้ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรของเองวะเนี่ยทำไมต้องเถียงด้วยทำไมไม่ยอมทำตามพี่สั่งอะไรเองก็ทำไปสิแบบนี้ใช่ไหมครับนี่แหละครับคือที่มานะครับว่าถึงแม้ว่าในใจเราเนี่ยจะบอกว่าอยากจะจ้างคนเก่งๆมาทำงานแต่พอความเป็นจริงครับในชีวิตจริงคนเก่งๆเข้ามาทำงานกับเราเรากลับไม่มีพื้นที่ให้เขายืนมีตัวอย่างนะครับของคุณต้องกวีวุฒิครับจากเพจ8บรรทัดครึ่งนะครับผมเคยมีโอกาสไปเรียนกับพี่ต้องครับพี่ต้องยกตัวอย่างอันนึงขึ้นมานะครับแล้วผมคิดว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนั่นก็คือถ้าสมมุติวันนี้ครับคุณเข้ามาที่ห้องประชุมนะฮะแล้วหัวหน้าครับถามว่าไหนวันนี้มีใครมีไอเดียอะไรดีๆบ้างปรากฏว่าครับในห้องประชุมสมมติมีอยู่10คนฮะจะมีคนหนึ่งที่เสนอไอเดียขึ้นมาแล้วก็บอกว่าผมมีไอเดียครับเราทำแบบนี้กันดีกว่าอีกไม่นานครับมันจะมีอีกคนหนึ่งขึ้นมาเสนอว่าเฮ้ยไอเดียนี้มันไม่ดีหรอกเพราะว่ามันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะมันมีเรื่องของทฤษฎีแบบนี้มาจับหลังจากนั้นครับอาจจะมีอีกสักคนหนึ่งนะครับที่อยากจะให้ไอเดียใหม่ๆมันเกิดก็บอกว่าโอ๊ยแต่ไม่แน่นะไอเดียที่ไอ้นายกอไก่เสนอมาเนี่ยมันอาจจะดีก็ได้ถ้าเราปรับเป็นแบบนี้ มันจะมีอีกคนหนึ่งฮะในห้องประชุมออกมาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้หรอกแบบนั้นน่ะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสุดท้ายนะเดี๋ยวพอทำแบบนี้ไปเนี่ยก็เหมือนคู่แข่งเราคนนั้นไงเดี๋ยวก็เจ๊งเดี๋ยวก็ไม่ประสบความสำเร็จคำถามนะครับตอนนี้ในห้องประชุมใครดูโง่ครับก็ตอบง่ายๆเลยนะครับคนที่เป็นคนเสนอไอเดียเนี่ยแหละครับดูโง่มากนะฮะใครเป็นคนที่ดูดีในห้องประชุมครับคนที่ไปคอมเมนต์ไอเดียคนอื่นถูกไหมนั่นก็คือพอเราคอมเมนต์ไปปุ๊บโอ้ยไม่ดีนะครับเนี่ยเรารู้สึกน่าจะฉลาดนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาก็คือแบบนี้ครับองค์กรมันถูกออกแบบมาหรือว่าวัฒนธรรมองค์กรมันถูกหล่อหลอมมาให้คนที่คิดอะไรใหม่ๆเป็นเรื่องแปลกคนที่คิดอะไรที่ไม่เหมือนเดิมเป็นคนที่ไม่ดีเป็นคนที่ไม่เข้าพวกฉะนั้นครับถึงแม้ว่าในใจเราจะบอกว่าอยากจ้างคนเก่งแต่ความเป็นจริงครับมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะเราจ้างคนเก่งมาเราก็ไม่มีพื้นที่ให้เขายืนฉะนั้นครับในภาพแห่งความเป็นจริงเวลาเราจ้างงานเนี่ยเวลาเราสัมภาษณ์นะครับเรามักจะตัดสินใจเลือกจากคนที่เรารู้สึกว่าเราถูกโฉลกด้วยคุยกันถูกคอคุยแล้วมันมันเชื่องเว้ยนะครับมันเชื่อฟังเราได้เนี่ยบอกว่าอย่างงู้นก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันเป็นเหมือนกันเลยครับพี่ผมคิดเหมือนกันกับพี่เลยครับผมไอ้คนแบบนี้ครับมันมักจะได้งานครับและสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาคืออะไรครับภาพที่เกิดขึ้นนะครับสมมติคุณเป็น A player นะก็คือผู้เล่นระดับ A นะครับพนักงานระดับเกรด A คุณจ้างพนักงานแบบนี้มาครับเขาคือพนักงานเกรด B ครับเสร็จแล้วครับพนักงานเกรด B เขาจะไปจ้างใครต่อฮะเขาก็จะไปจ้างเกรด C ครับคือคนที่เชื่องกับเขาอีกทีนึงคนที่เชื่อฟังเขาทุกอย่างพนักงานเกรด C ก็จะไปจ้างพนักงานเกรด D ครับก็คือเชื่องคนนี้อีกทีนึงแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาครับองค์กรคุณจะมีตั้งแต่คนเป็นเกรด A คือคุณคนเดียวแล้วก็เกรด B C D E F จนไปถึงเกรด Z เลยครับนี่คือภาพที่จะเกิดขึ้นกับองค์กรของคุณครับถ้าคุณไม่ได้ระวังเรื่องการจ้างงานหลายคนนะครับมาถึงตรงนี้สงสัยเอาแล้ว Google มีเกณฑ์ยังไงในการวัดว่าคนคนนี้เป็นเกรด A บวกหรือเปล่าที่จริง Lasso Block นะครับเขาบอกเราไว้อย่างนี้ครับจริงๆทุกคนนะครับทุกองค์กรเนี่ยมีศักยภาพอยู่แล้วในการประเมินว่าคนที่กำลังมาสัมภาษณ์เนี่ยเป็นเกรด A บวกจริงหรือเปล่าแต่หลายครั้งครับด้วย bias ด้วยมุมมองทัศนคติของคนสัมภาษณ์งานเนี่ยเรามักจะอยากได้คนที่คุยกันถูกคอมากกว่า สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งใน Google นะครับนั่นก็คือ Google ครับเขาบอกว่าเป็นองค์กรที่ไม่ค่อยส่งพนักงานไป train นะครับไม่ค่อยส่งคนไปเสริมความรู้ให้กับพนักงาน เหตุผลหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเขาเลือกมาแล้วครับว่าเขาจะจ้างคนที่ดีที่สุดคนที่เก่งที่สุด ฉะนั้นพอมันเป็นอย่างนั้นครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาก็คือพอเขาจ้างคน A บวกมานะครับเขาไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเอาพนักงานเนี่ยมา train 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 เพราะหลายครั้งครับหลาย ๆ องค์กรเวลารับพนักงานเข้ามาเสร็จ พนักงานคนนั้นอาจจะเป็นเกรด B เกรด C ครับทำงานได้ดีไหมไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยๆ train เขาไป นี่คือสิ่งที่หลายองค์กรคิดนะครับ แต่ในความเป็นจริงครับ ถ้าคุณทำแบบนี้กี่ปีล่ะพนักงานคนนี้ถึงจะใช้งานได้ นั่นคือสิ่งที่ Google ไม่อยากได้ครับ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้ครับ หลายคนก็จะคิดว่า เอ๊ะแล้วถ้าอย่างนั้นเคยได้ยินนะครับว่าองค์กรอื่นๆใน Silicon Valley ก็อยากได้คนเก่งๆเหมือนกัน เขาทำยังไงกันใช่ไหมฮะ เริ่มจาก Yahoo ก่อนเลยครับ ตอนที่ Yahoo เนี่ยกำลัง restructure องค์กรนะครับ อยากจะได้คนเก่งๆเข้ามาในบริษัท เขาใช้วิธีซื้อกิจการเลยฮะ เพราะนึกอารมณ์ออกไหมครับ สมมุตินะครับว่ามีนายกอไก่คนหนึ่งนะฮะที่กำลังทำสตาร์ทอัพกำลังทำธุรกิจแล้วไปได้สวยเลยครับ ทีมนี้เก่งมาก ทีมบริหารเก่งมาก ทีมเทคโนโลยีเก่งมากทำธุรกิจได้ดีมีกำไรเป็นหลัก 10 ล้านดอลลาร์100 ล้านดอลลาร์ไอ้คนแบบนี้เก่งครับ คุณจะรับสมัครพนักงานยังไง ให้มี mindset แบบนี้ฮะ มันเป็นไปได้ยากมากถูกไหมแล้วคุณก็ต้องไปนั่งงมเข็มในมหาสมุทรอีกว่าจะทำยังไงให้พนักงานเราเนี่ยมันเก่งเท่าไอ้คนกลุ่มนี้ สิ่งที่ Yahoo ทำครับคือซื้อกิจการเลยฮะเขาประกาศซื้อกิจการเป็น 10 10 บริษัทนะครับ พอซื้อมาแล้วทำไงรู้ไหมฮะ สั่งให้ทุกกิจการครับปิดบริษัทครับไม่ต้องทำต่อแล้ว แล้วมาทำผลิตภัณฑ์ใหม่ให้กับ Yahoo แทน เพราะ Yahoo บอกว่านี่คือวิธีที่ดีที่สุดที่เขาจะได้คนที่เก่งที่สุดมาอยู่ในมือ โดยที่คนเหล่านี้ผ่านการพิสูจน์มาแล้วว่าทำธุรกิจได้จริงทำเทคโนโลยีได้จริงครับถ้ารู้สึกว่าวิธีของ Yahoo เนี่ยมันดูบ้าบอเกินไปนะครับว่าใครมันจะไปทำอย่างนั้น ก็ต้องบอกว่าองค์กรใหญ่ๆ หลายแห่งนะครับใช้วิธีคล้ายๆกันนี้ ในการเอาคนเก่งเอาทีมที่เก่งๆเข้ามาอยู่ในบริษัท เพราะว่าอยากได้คนที่เก่งกว่า อย่างเช่น ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับนั่นก็คือหลายๆ บริษัท เช่นดิสนีย์นะครับซื้อกิจการของอะไรฮะ Pixar Animation Studio มา เพราะตอนนั้นดิสนีย์มีแต่หนัง 2 มิตินะครับไม่มีภาพยนตร์ 3 มิติเลย ก็มี Pixar Animation Studio ของ Steve Jobs นี่แหละ ที่ผลิต Toy Story นะครับแล้วก็ขายดีนะครับเป็นกอบเป็นกำดิสนีย์ก็เลยแทนที่จะเอาเวลาไปรับสมัครคนนะครับมา train เรื่องวิธีการปั้น 3 มิติ วิธีการปั้นการ์ตูน 3D อีก ก็ซื้อกิจการของ Pixar มาง่ายกว่า แต่อันนี้เป็นเรื่องสนุกนะครับ เพราะว่าถ้ายังจำกันได้นะฮะใครยังไม่ได้ฟังเนี่ยเดี๋ยวจะเชิญกลับไปฟังนะครับ นั่นก็คือคลิปก่อนหน้านี้เคยเล่าให้ฟังไปว่า ผู้ร่วมก่อตั้ง Pixar เนี่ยครับที่เป็นคนที่ Steve Jobs ไว้วางใจให้มา run Pixar นะฮะคือคนที่เคยโดนไล่ออกจาก Walt Disney ครับเขาบอก Walt Disney นะครับตอนแรกเป็นพนักงานสร้างแอนิเมชันนะครับแล้วบอก Walt Disney ว่าทำแอนิเมชัน3มิติกันเถอะ Walt Disney ครับผู้บริหารไม่มีใครฟัง เพราะแอนิเมชัน2มิติก็ทำงานได้ดีอยู่แล้ว ขายได้ดีอยู่แล้ว ก็เลยไล่คนนี้ออกครับสุดท้ายคนนี้ไม่มีงานทำนะครับไปคุยกับ Steve Jobs บอกว่าอยากทำ3มิติ Steve Jobs ให้เงินครับแล้วก็ตั้งมาเป็น Pixar สร้างหนังเรื่องแรกคือ Toy Story อันนี้ถ้าใครยังไม่ได้ฟังนะครับย้อนกลับไปฟังได้ คุณก็จะเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วบริษัทใหญ่ๆระดับโลกเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับการจ้างคนเก่ง หรือว่าเอาคนเก่งๆเข้ามาในองค์กรครับ ทีนี้หลายคนนะครับอาจจะสงสัยตรงนี้ว่าเอ๊ะแล้วคนเก่งๆมันจะมาอยู่กับผมได้ยังไงถูกไหมหรือบางครั้งเนี่ยเด็กรุ่นใหม่เด็กสมัยนี้นะครับบางคนเข้ามาแล้วก็แป๊บๆก็ออกหรือว่าเข้ามาเนี่ยด้วยเงินเดือนด้วยอะไรเองก็แล้วแต่เนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่สิ่งที่จูงใจมากพอทำยังไงให้เขาอยากอยู่กับเราต่อไปยกตัวอย่างสั้นๆให้ฟังนะครับใน case study ของ Netflix ครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทำอีกเทปหนึ่งนะครับแยกต่างหากเลยของเรื่องนี้แต่อันนี้ intro สั้นๆก่อน Netflix นะครับองค์กรที่เติบโตอย่างมากมายมหาศาลในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเขาบอกอย่างนี้ครับว่า Netflix พยายามที่จะรวมหัวกะทิจากทั่วโลกมาแต่ปัญหาหนึ่งของ Netflix ก็คือองค์กรเขาครับมีแต่คนเก่งๆคนเก่งๆพวกนี้บางทีเขาอาจจะไม่ได้อยากเป็นพนักงานบริษัทเขาอยากจะทำธุรกิจของตัวเองคำถามคือ Netflix ทำยังไงใช่ไหมครับ Netflix ใช้วิธีนี้ครับเขาพยายามที่จะเข้าไปนะครับทำความรู้จักกับพนักงานทุกคนว่าจริงๆแล้วเหตุผลที่เขามาสมัครงาน Netflix เพราะอะไรเหตุผลที่เขาอยากจะออกจาก Netflix เพราะอะไรและสิ่งที่เขาเจอครับก็คือ Netflix เจอว่าพนักงานเหล่านี้ครับมีจุดร่วมจุดหนึ่งที่เหมือนกันนั่นก็คืออยากทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ครับไม่ได้ซีเรียสนะครับว่าโลกจะต้องจารึกไปว่าตัวเองเป็นสตีฟ จ็อบส์เป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทกอไก่ขอไข่เขาไม่ได้อยากได้อย่างนั้นเขาแค่อยากจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมีคุณค่าเชื่อไหมครับว่าเด็กรุ่นใหม่สมัยนี้เรื่องเงินเป็นเรื่องรองครับคือเงินเดือนก็สำคัญแหละแต่สมมติ2ที่เงินเดือนใกล้ๆกันเขาจะอยากไปทำที่ไหนมากกว่าคนพวกนี้ครับอยากจะสร้างผลงานมาแล้วมันมีคุณค่าจริงๆนึกอารมณ์นะครับถ้าสมมติบ้านเรานะมีพี่หลายคนนะครับที่ผมรู้จักนะครับแล้วก็เคารพทำงานเนี่ยในหน่วยงานของภาครัฐนะครับปรากฏว่าครับเขาทำงานมาอย่างดีเลยครับตั้งใจทำงานมาเป็นปีเลยแต่สุดท้ายพอเสนอไปผู้ใหญ่ไม่เอาครับก็ไม่มีอะไรก็เซ็นไปนะครับว่าทำงานเนี่ยสำเร็จละสุดท้ายก็คือผลงานที่ตั้งใจทำมาก็ได้เงินนะครับได้โบนัสอะไรไปแต่ผลงานนั้นไม่ได้ถูกเอาออกไปใช้จริงครับหรือหลายครั้งนะครับผลงานของรัฐที่เราเห็นกันเนี่ยเราจะเห็นว่าใช้เงินใช้งบประมาณในการทำไปเยอะแต่มันดูจะไม่ค่อยได้ประโยชน์จริงๆถูกไหมฮะอันนี้คือตัวอย่างนะครับว่าเด็กรุ่นใหม่นะครับสมัยนี้ที่รู้สึกว่าไม่ได้อยากทำงานแบบนี้ก็เพราะว่าเขาอยากจะสร้างอะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วมันมีผลจริงๆมัน impact จริงๆที่ Netflix ทำครับคือเขาให้โอกาสนะครับพนักงานทุกคนมีโอกาสที่จะสร้างสิ่งที่มันยิ่งใหญ่สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงโลกได้ภายใต้ umbrella ครับภายใต้ร่มของ Netflix ยกตัวอย่างอย่างนี้ครับระหว่างเป็นพนักงานที่ Netflix กับออกไปตั้งธุรกิจเองต่างกันยังไงถ้าคุณออกไปตั้งธุรกิจเองครับคุณจะต้องพยายามนะครับหาวิธีในการทำยังไงก็ได้ให้คนเนี่ยมาใช้ผลิตภัณฑ์ของตัวเองแต่ถ้าคุณอยู่ใน Netflix ครับแล้วคุณสร้างอะไรสักอย่างมาเช่นคุณสร้างซีรีส์หนึ่งมาใน Netflix นะฮะแล้วก็มาอยู่ใน Netflix เลยครับมันก็มีโอกาสที่คนทั่วโลกเป็น10 10 ล้านเป็นร้อยร้อยล้านคนเนี่ยที่จะมีโอกาสได้มาดูซีรีส์ที่คุณทำถูกไหมนี่คือสิ่งที่ Netflix มอบให้กับคนเหล่านี้ครับเป็นเหตุผลที่คนเก่งๆตบเท้าเข้าไปทำงานใน Netflix เพราะว่าอยากจะทำงานแล้วมันมีผลกับโลกนี้จริงๆครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือตัวอย่างที่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมองค์กรใหญ่ๆระดับโลกถึงให้ความสำคัญกับการจ้างพนักงานเก่งๆและพนักงานเก่งๆครับจะทำยังไงให้เขามาอยู่กับเราจริงๆแล้วเรื่องราวของการบริหารคนนะครับจากองค์กรระดับโลกเนี่ยมีอีกหลายเรื่องเลยที่ผมอยากจะเอามาเล่าให้ฟัง ดังนั้นตอนนี้อย่าลืมกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังทุกวันครับ อย่าลืมนะครับฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคุณด้วย เพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังอยากรู้นะครับว่าจะบริหารองค์กรยังไง รับสมัครพนักงานยังไง เขาจะได้มีไอเดียดีๆแบบนี้ไปดูกันครับ และก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟัง อยากให้มาแชร์เรื่องอะไร อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง และสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน และก็ฝากกดไลค์ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว อย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ